สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การรบในยูเครนว่าแต่ละพื้นที่นั้นจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างนอกจากนี้เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือปูตินนั้นกล้าใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือไม่และทำไมกองทัพรัสเซียจึงได้ออกมาขู่ว่าจะใช้อาวุธชนิดนี้อยู่บ่อยครั้งเดี๋ยวในวันนี้เราไปหาคำตอบในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันในบริเวณพื้นที่ของซาปอริเซียกันก่อนนะครับเพราะว่าการรบกันในจุดนี้ถือว่ามีความดุเดือดเป็นอย่างมากโดยกองทัพรัสเซียนั้นพยายามที่จะส่งกองกำลังเข้ามาโจมตีแนวตั้งรับของกองทัพยูเครนในบริเวณพื้นที่ของเมืองโรโบติเน่โดยในช่วงนี้กองทัพรัสเซียได้ทำการโหมหนักพวกเขาจะส่งกองกำลังเข้ามาโจมตียูเครนประมาณวันละ 5-6 รอบแต่ว่าในบางวันนั้นพบว่ากองทัพรัสเซียได้ส่งกองหนุนเข้าตียูเครนวันละ 15 รอบเลยทีเดียวถือว่าเป็นการโหมบุกที่หนักมากนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าการโจมตีในพื้นที่แห่งนี้ก็ยังคงล้มเหลวกองทัพยูเครนสามารถตั้งรับได้อย่างแข็งแกร่งถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ก็ตามในภาพที่เราจะได้เห็นจะพบว่ายูเครนนั้นได้อาศัยโดรนแบบ FPV คอยเล่นงานรถถังยานเกราะของรัสเซียอย่างได้ผลถึงแม้ว่าโดรนชนิดนี้จะไม่สามารถจัดการทหารราบของรัสเซียได้ดีเท่ากับกระสุนปืนใหญ่แต่ว่าพวกมันนั้นก็ยังคงสามารถหยุดยั้งการรุกของรัสเซียได้และทำให้กองทัพรัสเซียต้องสูญเสียอย่างหนักในการรุกไปข้างหน้าได้เพียงไม่กี่สิบเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งนี่มันก็เป็นความจริงจากสนามรบนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าช่วงนี้รัสเซียนั้นพยายามที่จะโหมบุกกองทัพยูเครนมากเพราะพวกเขาเองก็รู้ดีว่ากองทัพยูเครนกำลังเสียเปรียบส่วนกองทัพยูเครนนั้นพวกเขาก็สู้พลางถอยพลางหากว่าพวกเขาพบเห็นกองทัพรัสเซียบุกมามากเกินกว่าที่พวกเขาจะต้านทานได้ยูเครนก็อาจจะละทิ้งตำแหน่งของตนเองไปหลังจากนั้นจึงจะใช้อาวุธระยะไกลคอยสกัดกั้นและดักทำลายกำลังรบของรัสเซียให้ได้มากที่สุดครับถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะสูญเสียไปเยอะก็จริงแต่ว่าในบางพื้นที่รัสเซียก็ยังคงมีความคืบหน้าสำหรับการยึดพื้นที่ของยูเครนเพิ่มเติมและนี่มันก็เป็นราคาที่รัสเซียต้องจ่ายอย่างสูงริ้วส่วนทางการของยูเครนแอดมินมองว่าพวกเขาทำถูกแล้วหากว่าบ้านเรือนหรือว่าพื้นที่อาจจะถูกยึดไปบ้างแต่ว่านักรบนั้นตายได้ครั้งเดียวในสนามรบครับหากว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่โอกาสที่กองทัพยูเครนจะทำการตีตอบโต้กลับหรือว่ากลับมายึดพื้นที่คืนเมื่อพวกเขามีความพร้อมในเรื่องอาวุธและถึงเวลาที่เหมาะสมแอดมินก็ว่ายูเครนจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนการเสียพื้นที่ของยูเครนนั้นมันไม่ได้เยอะนะครับคุณผู้ชม ภายใน 1 เดือนนั้นแนวรบจะขยับเพียง 10-15 เมตรเท่านั้น ซึ่งการรบก็จะเป็นในลักษณะผลัดกันรุกผลัดกันรับครับเอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงหัวข้อสำคัญกันบ้างนะครับ นั่นก็คือถอดรหัสปูตินว่าเขากล้าใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เราจะได้เห็นว่าปูตินนั้นได้ออกมากล่าวว่าเขาจะใช้อาวุธนิวเคลียร์หากว่านาโต้ส่งกองกำลังเข้ามาในยูเครน นอกจากนี้นายเมดเวเดฟยังได้ออกมาอ้างถึงแผนที่ใหม่ของรัสเซียที่กินอาณาเขตของยูเครนไปมาก ส่วนล่าสุดนั้นนายมาครองก็ได้ออกมาพูดว่าจะไม่ปิดทางเลือกที่จะส่งทหารเข้าไปในยูเครน หากว่ารัสเซียบุกพื้นที่ของโอเดสซาหรือว่าบุกเข้ามาใกล้กับกรุงเคียฟ ซึ่งภาษาเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นการยกระดับความรุนแรงของสงครามขึ้น จนหลายฝ่ายต่างมีความกังวลว่าปูตินอาจจะใช้นิวเคลียร์แก้ปัญหาตามที่เขาได้ออกมาขู่หรือไม่ อย่างไรก็ตามนักวิชาการทางการทหารนั้นก็คาดว่าปูตินไม่น่าที่จะกล้าใช้นิวเคลียร์ครับ โดยผู้เชี่ยวชาญให้ความคิดเห็นว่าจุดประสงค์หลักของปูตินก็คือ เขาต้องการขู่ยุโรปไม่ให้ส่งทหาร หรือว่าอาวุธระยะไกลเข้าไปในยูเครนมากกว่านี้ หากว่าปูตินจะใช้นิวเคลียร์จริง มันก็จะพังทั้งสองฝ่าย จริงๆแล้วนะเวลานี้ปูตินมองออกว่ายุโรปยังเตรียมตัวไม่ดีพอสำหรับการทำสงคราม ดังนั้นยุโรปจะไม่พร้อมในการทำสงครามกับรัสเซีย เขาจึงใช้การขู่แบบนี้เพื่อให้ชาติพันธมิตรของยูเครนลังเลที่จะส่งอาวุธเข้ามา สิ่งนี้จะทำให้รัสเซียมีความได้เปรียบที่จะรุกไปข้างหน้า มีโอกาสที่จะยึดดินแดนของยูเครนเพิ่มเติม ในขณะที่กองทัพยูเครนกำลังขาดแคลนการสนับสนุน อีกทั้งรัสเซียมองออกว่าสหรัฐจะไม่ส่งทหารเข้ามาในยูเครนอย่างแน่นอน ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็ตาม เพราะว่าประชาชนของสหรัฐจะคิดว่าพวกเขาควรส่งเงิน ส่งอาวุธไปเฉยๆก็พอแล้ว เพราะว่าสหรัฐก็เป็นประเทศที่ทุ่มเทงบประมาณมากที่สุดในการช่วยเหลือยูเครน หากว่ายังต้องส่งลูกหลานชาวอเมริกันออกไปรบนอกประเทศอีก รัฐบาลนั้นก็จะไม่ได้รับความนิยมในสหรัฐอีกต่อไปครับ และถ้าหากว่ามองไปที่เยอรมนี เยอรมันก็ไม่พร้อมที่จะทำสงครามเช่นกัน หากเราดูจากท่าทีหลายๆอย่างของประเทศเยอรมัน จะเห็นได้ว่าในช่วงเริ่มต้นสงครามยูเครน เยอรมันก็ได้ส่งหมวกกันน็อกมาให้ยูเครนก่อน อันนี้ก็ถือว่าถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ ว่ากลัวรัสเซีย เพราะว่าหลายๆประเทศเขาก็ได้เริ่มส่งอาวุธให้กับยูเครนแล้ว หลังจากนั้นเยอรมันก็ได้ส่งรถถังแบบเลปเพิร์ด 2 ให้ยูเครน ต่อจากที่สหรัฐรับปากว่าจะส่งรถถังไปด้วยเช่นกัน ต่อมานี้สำคัญมากนะครับสำหรับในเรื่องของขีปนาวุธระยะไกล เยอรมันมีแผนที่จะส่งให้ยูเครน ซึ่งมันก็เป็นขีปนาวุธแบบเทารัส โดยรัสเซียนั้นมีความกลัวต่อขีปนาวุธชนิดนี้มาก เพราะว่ามันมีขีดความสามารถในการโจมตีประมาณ 500 กิโลเมตร สิ่งนี้จะทำให้แนวหลังของรัสเซียอยู่ไม่ได้ เพราะหากว่ายูเครนได้มา ยูเครนก็จะใช้ขีปนาวุธชนิดนี้ ถล่มศูนย์บัญชาการ คลังเก็บอาวุธ ระบบโลจิสติก หรือว่าสะพาน เช่นสะพานตรงแหลมไครเมียของรัสเซีย ก็อาจจะถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธชนิดนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ และเรื่องนี้ก็ทำให้ปูตินหัวร้อนมาก โดยออกมาขู่ว่าจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เลย และถึงแม้ว่าอาวุธชนิดนี้มันคงจะไม่ทำให้ยูเครนสามารถเอาชนะสงครามได้ด้วยตัวของพวกมันเอง แต่ว่าอาวุธชนิดนี้มันจะทำให้รัสเซียยากที่จะยึดดินแดนของยูเครนเพิ่มเติม ซึ่งถ้าหากว่ายูเครนได้มา แน่นอนเหลือเกินว่ายูเครนนั้นจะนำเอาไปโจมตีสะพานเคิร์ชอย่างแน่นอน และจะทำให้รัสเซียมีความยากลำบากในการส่งกำลังบำรุง พวกเขาคงต้องอาศัยการขนส่งทางเรือเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าสะพานแห่งนี้ถูกโจมตีทหารรัสเซียในแนวหน้าจะลำบากมากครับ โดยการยึดดินแดนหรือว่ายึดพื้นที่สำคัญของยูเครนได้ ถือว่าสำคัญมากสำหรับรัสเซีย รัสเซียรู้อยู่แล้วว่าการทำสงครามนั้น มันจะต้องมีวันเจรจา และรัสเซียเองก็คงจะทำสงครามนานๆไม่ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วประเทศรัสเซียก็อาจจะติดหล่มสงครามได้ ดังนั้นแอดมินจึงมองว่าหากรัสเซียไม่สามารถยึดยูเครนได้ทั้งหมด เป้าหมายรองของรัสเซียก็คงจะต้องการเอาดินแดนบางส่วนของยูเครนที่สำคัญไป เช่นบริเวณพื้นที่ของภูมิภาคดอนบัส หากว่ารัสเซียสามารถยึดโอเดสซาได้ ยูเครนก็มีโอกาสที่จะเสียดินแดน เพราะว่าโอเดสซาก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของยูเครน และถ้าหากว่าสมมุติรบกันไปนานๆแล้วไม่มีทางออก สักวันหนึ่งก็จะต้องมีการเจรจาสงบศึกครับ โดยรัสเซียอาจจะเสนอว่าตนเองอยากได้ดินแดนในภูมิภาคดอนบัสเพื่อแลกกับพื้นที่ของโอเดสซาและพื้นที่ทางตอนใต้ สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่อาจรู้ได้นะครับว่ายูเครนจะตกลงอย่างไร แต่ทางฝั่งของรัสเซียก็คงคิดว่ายูเครนอาจจะยอม และตนเองจะได้ดินแดนบางส่วนไป ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ส่วนที่รัสเซียขู่ว่าจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็เป็นเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าหากต่อสู้กับนาโต้โดยตรงกำลังของรัสเซียจะน้อยกว่ามาก และรัสเซียก็มีโอกาสที่จะแพ้สูง ดังนั้นเขาจึงหงายการ์ดนิวเคลียร์เอามาขู่เนี่ยแหละครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับ แอดมินคิดว่าสงครามนิวเคลียร์นั้นก็ยังคงอีกยาวไกล แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ไม่ควรประมาท ซึ่งกองทัพยูเครนเองพวกเขาก็คงจะต้องสู้ต่อไป เพื่อที่สักวันหนึ่งยูเครนนั้นจะสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นออกไปจากแผ่นดินของยูเครนให้ได้ครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนแอดมินนะครับแอดมินก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ครับสิ่งนี้จะทำให้แอดมินนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปทุกวันนะครับส่วนวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วแอดมินขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ